ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับได้สั่งชุด mini 10 นิ้วคาราโอเกะนะครับ ไปฟังที่บ้านนั่นเองนะครับขอบคุณมากนะครับผม ครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด 10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับ156นะครับโครงหล่อไว้คู่นั่นเองนะครับ เล่นคู่กับเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับ 1 คู่แล้วก็เสียงแหลม 1 คู่นั่นเองนะครับ ครับผม ส่วนงานตู้นะครับจะเป็นงานสีดำนะครับโทนสีดำตัดด้วยลายสีเหลืองนะครับผม ครับผม ระบบก็จะมี pre 7 band แยก sub อิสระ 1 ตัวนะครับแล้วก็ pre คาราโอเกะ1ตัวแล้วก็เครื่องเล่นบลูทูธ1เครื่องเองครับแล้วก็วัดโวลต์เอาไว้ให้ลูกค้าดูไฟตอนเร่งเล่นแรงๆนะครับแต่ชุดนี้เอาอยู่นะครับสบายครับ เร่งยังไงก็ไม่ตกนะครับชุดนี้นะครับชุดโปรโมชั่นนั่นเองนะครับในชุดนี้นะครับ ครับผมสวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับไฟสีและปิดเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต input นะครับ1คู่นะครับ LR นะครับ2ตัวนั่นเองนะครับไว้ลูกค้าเชื่อมต่อกับ ทีวีนะครับหรือโทรศัพท์ iPhone ต่างๆนะครับ และ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะครับที่ต้องการนำเสียงเข้ามาในชุดนี้นะครับ ครับก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับทางจังหวัดสมุทรสงครามอีกครั้งนะครับผม ครับผม ในชุดนี้นะครับก็จะมีพัดลมระบายความร้อนอยู่ด้านข้างนะครับ5นิ้วนะครับ ระบายความร้อนออกมาด้านหลังนะครับในช่องลมด้านหลังเลยนะครับ ครับผมในชุดนี้ก็ทำระบบ เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ได้ง่ายๆนะครับเป็นน็อตของกระต่ายนะครับเบอร์12นั่นเองนะครับ ขันเชื่อมได้ง่ายๆครับกับแบตเตอรี่นะครับเพียงลูกค้าทำสายไว้เลยนะครับก็เชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผม ส่วนระบบนะครับก็ จะเป็น power AB 4 Channel ตัวนี้เลยนะครับ คุณภาพเสียงผมการันตีได้ครับว่าโดนใจแน่นอนครับถูกใจแน่นอนนะครับไม่เสียตังค์ที่เสียให้ผมมานะครับไม่เสีย นะครับผมไม่เสียความรู้สึกนั่นเองนะครับภูมิใจแน่นอนนะครับ กล้าการันตีได้ครับระบบไฟชุดนี้ครับชุดโปรโมชั่นนะครับ ครับผม จัดในช่วงตุลาคมนะครับถึงสิ้นเดือนนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ผม เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับในวันที่24นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับในช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนลเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ให้สาระนะครับความรู้นะครับไม่น้อยก็มากนะครับ ครับผม ส่วนงานไฟครับก็จะเป็นโทนสีเหลืองนะครับเป็นงานโทนสี VIP นะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังด้วยกันเลยนะครับ
เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงจักเทื่อ เขาบ่ว่างมึงเข้าใจบ่ มึงสิโทรไปหยังกะดอกกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจักเทื่อ ปานใดน้อมึงจังสิเข้าใจ บายบังคิงเจ้าของแน่ ทบทวนหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักฮูขี้เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ฮักมึงแล้ว บ่ มึงบ่ต้องไปง้ออีหยังให้มันยาก ทำใจให้สบายบ่ต้องปาก หูอยู่ว่ามันยากแต่มึงก็ต้องเฮ็ดใจ บายบังคิงเจ้าของแน่ ทบทวนหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักฮูขี้เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ เขาบ่ได้หักมึงแล้วก็เข้าใจแน่แม่ มึงคือเว้ายากแท้ บักหัวใจเอ้ยบักหูเขีย บายเบิ่งคิงเจ้าของแน่ ทบทวนหยังต่อหยังที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักฮู้ขี้เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือ เขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าหยังเขาก็บอกกลับคืนมาใหม่ ได้แล้วทิมหรือเลิกกันแล้วไปมีผู้ใหม่มันเรื่องธรรมชาติ
ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมในคลิปของผมนี่เองนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดในโปรโมชั่นนั่นเองนะครับก็เป็นชุด mini 10 นิ้วดอกเดียวนะครับเป็นชุดราคา 8,700 บาทนะครับเป็นชุดโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ ครับผมส่วนท่านใดสนใจก็ข้อมูลการติดต่อก็อยู่ในใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ID Line Facebook เบอร์โทรนะครับโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรครับผม ครับก็ขอฝากนะครับช่องวัฒน์ออดิโอซาวน์ ชาแนล ด้วยนะครับฝากพี่น้องลุงป้านาอานะครับกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อดูผลงานในชิ้นต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานนั่นเองนะครับ ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ